ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sanonoi_story มีนิทานดีๆมานำเสนอให้แก่ทุกท่านได้รับฟัง เรื่อง บุตรนางกำนัล นิทานทุกเรื่องเราเขียนขึ้นมาใหม่และจัดทำขึ้นมาจากจินตนาการผู้เขียน ขอทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ในกาลก่อนเมื่อนานมาแล้ว มีเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองเสมารักษ์ เมืองแห่งนี้ครั้งสมัยกาลก่อนนั้นเป็นเมืองหลวงที่อุดมสมบูรณ์ ใจกลางเมืองมีราชวังแห่งหนึ่ง ปกครองด้วยท่านเจ้าเมืองมีนามว่า ท่านเจ้าเมืองเสมา ตัวพระองค์นั้นมีพระธิดาถึงสามพระองค์ พระชายาสองพระองค์ และมีพระมเหสีแก้วมรกต แต่โชคร้ายที่ท่านเจ้าเมืองเสมา ที่มีมเหสีรวมถึงพระชายานั้น ไม่ได้รักใคร่ท่านเจ้าเมืองด้วยใจอันบริสุทธิ์ เพียงแค่หวังต้องการอยากจะได้มีครอบครัวที่ดีขึ้น และความเป็นอยู่ที่สุขสบาย จึงทำให้ท่านท้าวเสมา ต้องทนกับเหล่าบรรดาเมียที่ไม่เหลียวแลพระองค์เลย ถึงต่อให้พระองค์นั้นจะเจ็บป่วยไข้เหนื่อยหนักสักแค่ไหน ไม่เคยมีแม้แต่กำลังใจส่งถึงให้พระองค์เลยสักครั้ง จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ได้มีชาวบ้านอยู่ใกล้ๆกับราชวัง นางนั้นเป็นหญิงสาวค่อนข้างยากจน ในระหว่างที่หญิงสาวคนดังกล่าวกำลังหาปลาอยู่ในนา ท่านท้าวเสมาก็เสด็จบริเวณรอบเมือง พบกับหญิงวัยกลางคนคนดังกล่าว เธอมีนามว่าแก้วคำ แก้วคำมีบุตรชายหนึ่งคน บุตรชายของเธอนั้น บัดนี้เจ้าหนูน้อยอายุเพียงสามเดือน แต่แก้วคำถูกสามีทิ้งขว้าง ไม่สนใจเหลียวแล อีกทั้งปัจจุบันยังหอบข้าวของเงินทอง เครื่องใช้หนีไปอยู่กับภรรยาใหม่จนหมด ทำให้แก้วคำอยู่กระต๊อบหลังเก่าๆ กับบุตรชายเพียงสามเดือน ในระหว่างที่เธอกำลังงมจับปลาอย่างขมักเขม้น ท่านเจ้าเมืองก็ให้เหล่าบรรดาข้าราชบริพารคนสนิท จัดเตรียมที่นั่งเสวยในยามเที่ยง อยู่ใกล้ๆกับแปลงนาที่หญิงสาวกำลังจะจับปลาเนื้อตัวมอมแมม เอ็งไปดูหน่อยสิว่านางผู้นั้นที่จับปลา ได้ปลามากน้อยเพียงใด ข้าจะให้คนเอาปลานั้นไปขึ้นโต๊ะเสวย รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ องครักษ์คนสนิทจึงเดินไปหาหญิงสาวที่กลางแปลงนา นางผู้นั้นได้ยินที่ข้าพูดด้วยหรือไม่ ได้ยินเจ้าค่ะ เธอหันหน้ามามองทหารคนสนิท ใบหน้าของเธอเปื้อนโคลนเลอะเทอะเต็มไปหมด ทำให้เหล่าทหารหัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่าดูใบหน้าของเธอสิ มอมแมมอย่างกับเด็กไปได้ ก็อีฉันกำลังจะจับปลาหาไว้อยู่ไว้กินนี่เจ้าคะ มีสิ่งใดจึงเรียกอีฉันหรือเจ้าคะคุณทหาร ท่านเจ้าเมืองให้มาถามเจ้าว่าได้ปลามากน้อยเพียงใด ท่านต้องการจะนำปลาให้คนไปทำขึ้นโต๊ะเสวยในค่ำนี้ งั้นอีฉันขอมอบปลาทั้งหมดนี้ให้แก่ท่านเจ้าเมืองเลยนะเจ้าคะคุณทหาร ทหารคนสนิทจึงได้หยิบปลาและในครุถังทั้งหมดที่หญิงสาวมอบให้แก่ท่านเจ้าเมือง หญิงสาวผู้นั้นมอบให้แด่พระองค์พระเจ้าข้าท่านเจ้าเมือง นางมอบให้แก่เราทั้งหมดอย่างนั้นเลยหรือ ยายนางจึงมีน้ำใจเช่นนี้ จริงดังนั้นพระเจ้าข้าเกล้ากระหม่อมก็ได้รู้ข่าวมาว่านางผู้นี้เป็นหญิงที่ถูกสามีทิ้งขว้าง เลี้ยงลูกน้อยเพียงสามเดือนลำพัง นางมีชีวิตที่ลำบากยิ่งนักพระเจ้าข้า จริงดังนั้นเลยหรือ ขอบใจมากนะ หลังจากวันนั้นก็ทำให้ท่านเจ้าเมืองระลึกถึงแต่แก้วคำ แต่ไม่ได้เสน่หาอย่างเช่นชายหญิง เพียงแต่ท่านพระองค์สงสารนางเท่านั้น ให้คนไปรับนางผู้นั้นมาอยู่ในวังกับเราด้วยนะ แล้วข้าอนุญาตให้นางนำลูกน้อยมาอยู่ที่นี่ด้วย ข้าจะให้คนมาเลี้ยงดูลูกนางเอง ข้าอยากรู้ว่าลูกของนางนั้นเป็นหญิงหรือชายเจ้าพอจะรู้หรือไม่ บุตรชายพระเจ้าข้าท่านเจ้าเมือง ดีเลย รีบไปแจ้งข่าวให้แก่นางรู้เถิดนะ รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ เหล่าบรรดาทหารคนสนิทของท่านเจ้าเมือง จึงได้ไปรับนางแก้วคำและลูกชายที่อายุเพียงสามเดือน เข้ามาอยู่ในราชวัง พระองค์ทรงเลี้ยงดูลูกของนางเป็นอย่างดี บัดนี้แก้วคำได้เป็นนางกำนัลที่อยู่ในราชวังแห่งนี้ คอยรับใช้ท่านท้าวเสมา อีกทั้งยังรับใช้พระมเหสีอีกด้วย ในระหว่างที่บุตรของนางแก้วคำอยู่ที่นี่ ก็เริ่มโตขึ้นในวัยเตาะแตะ ท่านเจ้าเมืองพร่ำสอนหนูน้อย ตั้งแต่วันแรกที่มาอยู่ที่นี่ พระองค์ค่อยๆดูการเจริญเติบโตของลูกชายแก้วคำมาอย่างผูกพัน เหล่าบรรดาพระราชธิดาของท่านท้าวเสมาก็เห็นว่า ผู้เป็นบิดาพวกนางนั้น เอ็นดูลูกของนางแก้วคำเป็นพิเศษ จึงคิดว่าลูกของนางนั้น น่าจะเป็นบุตรชายอีกพระองค์หนึ่ง เหล่าบรรดาหญิงต่างๆคิดไปตามๆกัน ว่าพระองค์ท่านเจ้าเมือง แอบไปมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับนางแก้วคำจนเกิดบุตรชายน้อย แล้วก็พูดให้เหล่าบรรดาพระมเหสีอีกทั้งพระชายาผู้เป็นแม่ของพวกนาง ทุกคนก็ต่างคิดไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมด ท่านพี่เป็นจริงดังที่ลูกว่าหรือไม่เพคะ ไม่จริงดังนั้น ไม่จริงได้อย่างไรเพคะ พระองค์ทรงเอ็นดูลูกของนางแก้วคำเช่นนี้ น้องต้องการให้เป็นดังนั้นเลยหรือ น้องไม่คุยกับท่านพี่แล้วเพคะ ท่านพี่ไปแอบได้นางแก้วคำมาเป็นพระชายาอีกคน ก็ไม่แจ้งให้น้องได้รู้เลย น้องน้อยใจนะเพคะ เฮ้ย ข้าก็หมดคำจะพูด เหล่าบรรดาพระมเหสีและพระชายา เมียทั้งสามคนของท่านท้าวเสมา พากันคิดในแง่ทางเดียวกัน อีกทั้งยังไม่ฟังคำอธิบายของท่านเจ้าเมืองเลย จนเวลาผ่านไป ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เหล่าบรรดาเมียทั้งสามก็คิดไปในทางเดียวกัน ท่านท้าวเสมาจึงทำตามคำเมียพูด ได้แต่งตั้งแก้วคำให้เป็นถึงพระชายาอีกพระองค์หนึ่ง หม่อมฉันมิบังอาจดอกเพคะท่านท้าวเสมา แก้วคำ ข้ารู้ว่าเจ้าอึดอัดลำบากใจ แต่ข้าเชื่อมั่นว่าลูกของเจ้าจะเป็นลูกชายที่ดีของข้าได้ เรื่องนี้มีแค่ข้ากับเจ้าเท่านั้นที่รู้ ว่าไม่ใช่ลูกแท้ๆของข้า เจ้าไม่ต้องกลัวหรอกนะ เหล่าทหารคนสนิทของข้าไม่กล้าเปิดปากให้ใครรู้เป็นแน่ เป็นพระมหากรุณาธิคุณเพคะ ท่านเจ้าเมือง หม่อมฉันขอบพระทัยยิ่งนัก ตั้งแต่บัดนั้น แก้วคำจากนางกำนัลก็กลายเป็นพระชายาท่านเจ้าเมืองอีกพระองค์หนึ่ง เธอนั้นดูแลปรนนิบัติท่านเจ้าเมืองเสมาเป็นอย่างดี และด้วยความที่ว่าพระมเหสีและพระชายาอีกสองพระองค์ ต่างไม่เคยสนใจเหลียวแลท่านเจ้าเมืองเลย จึงทำให้พวกนางนั้นไม่อิจฉาริษยาแก้วคำ แต่กลับอิจฉาริษยาบุตรชายของนางแก้วคำเท่านั้น มีทั้งการกลั่นแกล้ง ใส่ร้ายป้ายสีสารพัด แต่ด้วยความที่ท่านท้าวเสมา ดูแลบุตรของนางแก้วคำมาตั้งแต่แบบเบาะด้วยพระองค์เอง จึงทำให้พระองค์นั้นทรงรู้จักอุปนิสัยใจคอของบุตรชายนางแก้วคำเป็นอย่างดี เจ้าหนูน้อยมีนามว่าคำผาน เป็นอย่างไรบ้างลูกพ่อ วันนี้ร่ำเรียนอะไรมาบ้าง เล่าให้พ่อฟังหน่อยสิ พระเจ้าข้าเสด็จพ่อ ลูกได้เรียนมาหลากหลายอย่างหลายวิชา อีกทั้งเพลงดาบพระเจ้าข้า ดีมากเลยลูกพ่อ พ่อคงจะฝากฝังงานไว้แก่เจ้า ลูกจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเลยพระเจ้าค่ะ วันเวลาผ่านไป ลูกของนางแก้วคำก็โตขึ้นเป็นหนุ่ม เขานั้นทำงานแทนท่านเจ้าเมืองเสมาได้ทุกอย่างอย่างดีเยี่ยม จึงทำให้เหล่าบรรดาข้าราชบริพารต่างรักและเอ็นดู ในนามพระโอรสของท่านเจ้าเมืองเสมา เหล่าบรรดาผู้อื่นนั้นไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วคำผานเป็นเพียงบุตรของนางแก้วคำ และสามีพ่อแท้ๆจริงของคำผานก็คือชาวบ้านธรรมดา จึงทำให้เหล่าบรรดาผู้คนต่างยกย่องสรรเสริญองค์ชายคำผานเป็นอย่างมาก แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่ง พระชายาสองพระองค์และพระมเหสีได้ออกเที่ยวเล่นอยู่บริเวณหน้าราชวัง อีกทั้งบุตรธิดาทั้งสามพระองค์ไปด้วย ได้พบกับชายคนหนึ่ง ซึ่งเขาได้ไปคุยโม้โอ้อวดให้แก่ชาวบ้านได้ฟังในระแวกย่านนั้น ลูกของข้าเป็นถึงพระโอรสเลยนะว้ยพวกเอง พวกเองไม่รู้อะไรเหรอ คำผานมันเป็นลูกข้าไม่ใช่ลูกของท่านเจ้าเมืองเสมาโว้ย เอ็งพูดอย่างนี้ระวังหัวเอ็งจะหลุดออกจากบ่าเถิดไอ้แดง ข้าไม่กลัวหรอก ก็ลูกข้าจริงๆนี่ว่า พระชายาและพระมเหสี เมื่อได้ยินเช่นนั้น จึงเรียกนายแดงเข้ามาซักไซ้ไต่สวนหาความจริง ว่าคำผานนั้นคือบุตรแท้ๆของนายแดง ซึ่งชายผู้นี้เป็นชายขี้เมา หนีภรรยาทิ้งลูกทิ้งเมียให้ลำบากตรากตรำ จนกระทั่งวันหนึ่งท่านเจ้าเมือง ตั้งใจจะให้คำผานขึ้นของราชบัลลังก์แทนพระองค์ พระมเหสีและพระชายาอีกสองพระองค์ก็ได้คัดค้าน ไม่ได้นะเพคะ คำผานไม่ใช่บุตรชายแท้ๆของพระองค์ ไม่ใช่ได้ยังไง พวกน้องมั่นใจไม่ใช่หรือ ว่าพี่ได้ไปมีความสัมพันธ์กับแก้วคำจนได้บุตรคนนี้มา พี่ตัดสินใจแล้ว แล้วพี่เป็นถึงท่านเจ้าเมือง พูดแล้วไม่มีทางคืนคำเป็นแน่ หม่อมฉันไม่ยอมนะเพคะ ถึงต่อให้พวกน้องไม่ยอม ก็ไม่มีทางที่จะแก้ไขมันได้หรอก คำผานเป็นลูกของพี่ แล้วพี่ก็จะให้ลูกขึ้นของราชบัลลังก์แทนพี่แล้ว แก้วคำที่บัดนี้นางได้ขึ้นแท่นเป็นพระชายาอีกพระองค์หนึ่ง จึงได้เอ่ยขึ้นกับท่านเจ้าเมืองเสมา พระองค์ทรงอย่าทำเช่นนี้เลยนะเพคะ หม่อมฉันมิกล้ามิบังอาจเลย ที่จะให้บุตรชายของหม่อมฉัน เป็นเพียงลูกชายชาวบ้านขี้เมาสามัญชนเท่านั้น ได้ขึ้นของราชบัลลังก์แทนพระองค์ เจ้าอย่าพูดเสียงดังไป หากใครรู้ใครได้ยิน อีกทั้งลูกของเรามาได้ยินเข้า ลูกจะไม่สบายใจเอาหนาแก้วคำ หม่อมฉันยอมรับความจริงได้เพคะท่านเจ้าเมือง พี่จะไม่ยอมให้เป็นดังนั้นแน่ พี่พูดแล้วย่อมไม่คืนคำ ส่วนปากคนอื่นนั้น เรื่องที่คนอื่นไปพูด อีกทั้งชายคนนั้นที่ยังมาพูดโอ้อวดให้แก่ชาวบ้าน พี่จะสั่งเราทหารคนสนิท ให้ขับไล่มันพ้นออกจากเมืองนี้ไปเสีย จะได้ไม่มาทำให้น้องและลูกต้องเป็นทุกข์ใจ คำผานได้ยินทุกคำพูดของท่านท้าวเสมาและแม่ของตน ว่าตัวเขานั้นไม่ใช่สายใยโลหิตของท่านเจ้าเมืองแม้แต่เศษเสี้ยว จึงได้เดินเข้าไปต่อหน้าท่านเจ้าเมือง แล้วก็เอ่ยขึ้นว่า หากลูกไม่ใช่ลูกแท้ๆของท่านพ่อ ก็อย่าทรงทำเช่นนั้นเลยนะพระเจ้าข้าท่านพ่อ พ่อมั่นใจว่าลูกจะดูแลทุกผู้ทุกคนได้ พ่อฝากพี่ๆของเจ้าทั้งสามด้วยนะ พ่อพูดแล้วไม่สามารถคืนคำได้ ถึงต่อให้พ่อจะคืนคำได้นั้น พ่อก็จะไม่มีวันทำเป็นอันขาด คำผาน เจ้าคือลูกของพ่อนะ สองแม่ลูก ก้มลงกราบฝ่าพระบาทท่านท้าวเสมา ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง ที่พระองค์ทรงไว้วางพระทัยสองแม่ลูกอย่างดี ลูกจะทำงานแทนท่านพ่ออย่างสุดความสามารถของลูกเลยพระเจ้าค่ะ ดีมากเลยลูก เจ้าจำไว้นะ หากใครจะพูดอย่างไรก็แล้วแต่ แต่พ่อก็คือพ่อของเจ้า ท่านเจ้าเมืองเสมากับคำผาน โอบกอดกันด้วยความรัก ในที่สุดคำผานก็ได้แต่งตั้ง ขึ้นเป็นท่านเจ้าเมืองคำผานแห่งเมืองเสมารักนี้ ท่านเจ้าเมืองคำผานบัดนี้ได้ดูแลผู้คนในเมือง ให้อยู่ดีมีสุข อีกทั้งยังเหล่าข้าราชบริพาร ราษฎรต่างรักใคร่ท่านเจ้าเมืองคำผานเป็นอย่างมาก เข้าถึงตัวราษฎรได้อย่างไม่ถือพระองค์ อีกทั้งยังรับฟังความทุกข์ร้อน ความทุกข์ยากลำบากของราษฎรด้วยพระองค์เอง ทำให้แก้ไขได้อย่างตรงจุด ตั้งแต่บัดนั้นมา เหล่าบรรดาชาวบ้าน ราษฎร ก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ผู้คนรักท่านเจ้าเมืองพระองค์นี้เป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงบุตรชายของชายขี้เมา แต่ด้วยความที่เขานั้นได้มาอยู่ที่ราชวังแห่งนี้ตั้งแต่สามเดือน เรียกได้ว่าตั้งแต่ยังไม่รู้ประสีประสาด้วยซ้ำ การถูกฝึกอบรม เลี้ยงดูจากท่านเจ้าเมืองเสมา อีกทั้งยังมีแม่ที่เป็นคนดี มีจิตใจเมตตา รู้จักพระคุณ แก้วคำสอนสั่งบุตรชายให้เป็นคนดี จึงทำให้บัดนี้ท่านเจ้าเมืองคำผลานนั้น ดูแลปวงประชาให้อยู่กันอย่างร่มเย็นผาสุกได้อย่างดีเยี่ยม วันเวลาผ่านไป มีพระราชธิดาพระองค์หนึ่ง ซึ่งเดินทางมาจากต่างเมือง ได้มาพบรักกับท่านเจ้าเมืองคำพราน ซึ่งเมืองแห่งนี้เดิมแล้ว เป็นเมืองพี่เมืองน้องกัน ตั้งแต่ปางก่อน แต่ไม่ค่อยได้ไปมาหาสู่กัน เมื่อพระราชธิดาต่างเมือง ตกลงปรงใจที่จะอภิเษกสมรสกับท่านเจ้าเมืองคำพลาน จึงทำให้เมืองพี่เมืองน้องทั้งสองเมืองนั้น ได้กระชับความสัมพันธ์กันยิ่งขึ้นอีกครั้ง เมื่อถึงครั้นอภิเษกสมรสก็มีชาวบ้านอีกทั้งชาวเมือง ยังแห่แหนมาร่วมยินดี ทั้งสองเมืองนั้นได้กลับมาพบปะกันบ่อยครั้งขึ้น อีกทั้งณปัจจุบันแล้ว สองเมืองก็รวมเป็นเมืองอันหนึ่งอันเดียวกัน ทำให้เมืองเสมารักษ์นั้น เป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่ มีแต่ผู้คนต่างเมืองหวาดกลัว จึงไม่มีศัตรูเมืองใดที่เป็นคู่แข่ง กล้าที่จะเข้ามาทำร้ายอาณาจักรแห่งเมืองเสมารักษ์ได้อีกต่อไป ตั้งแต่นั้นมา เมืองเสมารักษ์ที่ปกครองด้วยท่านเจ้าเมืองคำผลาน ก็อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ส่วนท่านท้าวเสมาเดิมแล้วที่พระองค์เป็นถึงท่านเจ้าเมือง ก็สบายใจยิ่งขึ้น ถึงต่อให้พระองค์นั้นจะทรงรู้อยู่แก่พระทัยดีว่า คำผลานเป็นเพียงลูกชายของขี้เมา ที่เขานั้นทิ้งขว้างลูกเมียอย่างไม่เหลียวแล แต่ตัวพระองค์ก็เชื่อมั่นในตัวของคำผลานผู้นี้ ว่าเขานั้นจะทำให้ทุกคน ทั้งเหล่าข้าราชบริพาร อีกทั้งราษฎรจะอยู่ร่วมกันได้อย่างผาสุก แล้วก็เป็นจริงดังที่ท่านเจ้าเมืองเสมาคิดไว้ จึงทำให้ตั้งแต่นั้นมา ทุกคนก็ไม่คิดที่จะมีใคร คัดค้านถึงราชบัลลังก์ปัจจุบันที่ท่านเจ้าเมืองคำผาน ขึ้นของราช เพราะคำผานนั้นได้พิสูจน์ให้ทุกผู้ทุกคนเห็นแล้วว่า เขานั้นจะสามารถดูแลข้าราชบริพารและราษฎรทุกคน ได้อย่างดีเยี่ยมนั่นเอง จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน ได้มีแรงใจทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ